ชินหยุนนึกย้อนถึงครั้งล่าสุดที่เข้าสู่เทือกเขาเมฆมังกร ติงเทียนฉวนบอกไว้ว่ามีเรื่องผิดปกติเกิดขึ้น ยิ่งเวลาผ่านไปสัตว์ปีศาจระดับสูงก็ยิ่งเผ่นหนีออกจากส่วนลึกของป่ามากขึ้น เขามองที่หยางฉีเย่ซึ่งเผยใบหน้าเย็นเยือกและเคร่งเครียดขณะเอ่ยถามเสียงเบา อาจารย์ขอรับเรื่องนี้ร้ายแรง มันอันตรายมากหรือไม่ขอรับ มันจะส่งผลต่อการค้นหาผลไม้ไร้สีของพวกเราหรือไม่ หยางฉีเย่กล่าว เจ้าไม่เคยได้ยินตำนานของตำหนักดวงดาวราชันยุทธ ดังนั้นเจ้าจึงไม่ทราบว่ามันหมายถึงสิ่งใด ชินหยุนแน่นอนว่าอยากรู้ ทว่าเขายิ่งรู้สึกว่ามันเป็นอันตรายที่คืบคลานเข้ามา หลังหยางฉีเย่กระโดดกลับลงพื้น นางจึงกล่าว ไปยังสถานที่ซึ่งดวงดาวสีน้ำเงินนั่นร่วงหล่น หากพวกเราหามันเจอก็รักษาพิษได้ มันจะเร็วกว่าการค้นหาผลไม้ไร้สี กล่าวคำจบ นางจึงเร่งพุ่งกายมุ่งหน้าสู่บริเวณที่ดวงดาวสีน้ำเงินร่วงหล่นลงมา ชินหยุนติดตามอยู่ด้านหลังของหยางฉีเย่ด้วยอาการตื่นตกใจ ตำหนักดวงดาวราชันยุทธคล้ายเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง มันทำให้เขาเกิดความสงสัยมากมาย อาจารย์อะไรคือตำหนักดวงดาวราชันยุทธขอรับ หยางฉีเย่ตอบคำนานมาแล้ว สถานที่แห่งนี้ให้กำเนิดผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งยิ่ง เมื่อคนผู้นั้นเข้าถึงพลังระดับหนึ่ง เขาสามารถสร้างตำหนักดวงดาวในอวกาศด้วยตนเองได้ หากวันหนึ่งเขาสิ้นชีวิต ถึงตอนนั้นตำหนักดวงดาวจะร่วงหล่นลงสู่สถานที่ให้กำเนิด เรื่องนี้มีตำนานด้วยหรือขอรับ ชินหยุนเคยอ่านตำราโบราณมากมาย แต่เขาไม่เคยเห็นตำนานเช่นนี้มาก่อน มันเป็นเรื่องกว่าหมื่นปีมาแล้ว แน่นอนว่ามันก็แค่ตำนาน เรื่องราวเฉพาะเจาะจงไม่มีผู้ใดทราบ คำกล่าวของหยางฉีเย่ทำให้ชินหยุนรู้สึกหนักอึ้ง ตำนานจากเมื่อหนึ่งหมื่นปีก่อนและตอนนี้ตำหนักดวงดาวก็ร่วงหล่นลงมา กล่าวได้ว่าตำหนักดวงดาวนั่นมีอายุกว่าหมื่นปี ปรากฏการณ์ใหญ่ขนาดนี้ จักรวรรดิทั้งสามที่อายุใกล้เคียงต้องทราบเรื่องและส่งผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากเข้ามาแน่ พวกเราต้องไปถึงที่นั่นโดยเร็วที่สุดหยางฉีเย่กล่าวอีกครั้ง จากนั้นจึงนำดาบยาวเล่มหนึ่งออกมาคว้าจับไว้ในมือมั่น นางกลับกลายเป็นระมัดระวังตัวยิ่งกว่าครั้งใดที่เคยเป็น ขณะที่นางกล่าวคำจบออร่าของคนจำนวนไม่น้อยพลันพุ่งผ่านอากาศไป นั่นผู้ฝึกตนขอบเขตวรยุทธ์เต๋า ข้าคิดว่าหนึ่งในนั้นต้องเป็นผู้อำนวยการชินหยุนกล่าวคำด้วยอาการแตกตื่น เป็นผู้อำนวยการจาง ทั้งยังมีอีกสองที่เป็นขอบเขตวรยุทธ์เต๋าหยางฉีเย่ขมวดคิ้วข้าบินได้ แต่มันจะกลายเป็นเป้ากลางอากาศอยู่บนพื้นพวกเราจะปลอดภัยกว่า ชินหยุนอาจารย์หยางนับจากนี้อย่าได้เข้าใกล้สถานที่ซึ่งดวงดาวสีน้ำเงินร่วงหล่น เสียงนี้ดังลั่นผ่านอากาศเข้ามา เป็นเสียงของผู้อำนวยการจาง เขาผ่านกลุ่มใบไม้หนาลงมาที่พื้น ผู้อำนวยการสถานการณ์ตอนนี้คือ หยางฉีเย่เอ่ยถาม ผู้อำนวยการจางส่ายหน้าให้เห็นข้าไม่แน่ใจนัก สถานการณ์ตอนนี้ซับซ้อนยุ่งเหยิง ข้าแนะนำให้ว่าอันดับแรกอย่าได้เข้าใกล้ เมื่อใดที่ดวงดาวนั้นหล่นสู่พื้นดิน มันจะต้องเกิดแรงปะทะรุนแรงมหาศาลแน่ ทันทีเมื่อผู้อำนวยการจางกล่าวคำจบ เสียงดังสนั่นรุนแรงจึงดังจากระยะไกลพร้อมพื้นดินเริ่มสั่นไหวรุนแรง โชคดีที่มันตกบริเวณส่วนลึกแต่เสียงนี้ก็ยังดังมากอยู่ดี พวกเจ้าจงระวังให้ดี ภายในเทือกเขาแห่งนี้จะเต็มไปด้วยอันตรายนานาชนิดแล้วกล่าวคำจบ ผู้อำนวยการจางก็บินขึ้นอากาศหายตัวไป ทิศทางที่เขาบินมุ่งหน้าไปคือบริเวณที่ดวงดาวนั้นร่วงหล่นลงมา ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับนิยายเสียง หากเพื่อนๆชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ